สวัสดีครับ ข้าพเจ้านายประทีป มีป้อ ครูคศ1โรงเรียน Bansinchai รับผิดชอบจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ครับ ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ของข้าพเจ้า จะใช้วิธีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลาย เช่น กระบวนการสืบเสาะหาความรู้หรือ 5E กระบวนการค้นหาความรู้ด้วยตนเองทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน การทดลองต่างๆ เป็นต้น มีการใช้สื่อหลากหลายประเภท เช่น สื่อทำมือ สื่อทางเทคโนโลยี หรือสื่อที่เป็นของจริง เพราะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นรายวิชาที่นักเรียนจะต้องได้ทดลอง ได้สำรวจเห็นด้วยตัวของนักเรียนเอง จึงจะทำให้เกิดความเข้าใจได้มากขึ้น
ชะลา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 ชะลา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 ชะลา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  ท้องทุ่งเขียวขจี แววเสียงชะนีก้องแนวไพร ช้างยืนโคลงตัวไปมาม้าลาเดินตามกันไปสิงโตแมวลายเสือปลา กวางเดินดงได้เดียวชะนีเปลี่ยวโยนตัวลงมานกกินปลาเกาะบนยอดยาง นางนวลบินวนเวียนนกกระเรียนเดินตามดูกวางนกกระยางบินลับตาไป
จากที่เรียนได้ฟังเพลงเมื่อกี้เนาะนักเรียนได้เห็นชื่อสัตว์หลายชนิดใช่ไหมครับเดี๋ยวครูจะถามนักเรียนว่านักเรียนได้ยินชื่อสัตว์อะไรบ้างเริ่มจากพิมจิราครับ
กวางค่ะ
ชนีครับ นกครับ
หลังจากที่เรียนรู้จักสัตว์ไปหมดแล้วเนาะแล้วเรารู้แล้วนะครับว่าสัตว์เราสามารถแบ่งได้สองประเภทคือสัตว์มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังในงานชิ้นงานแรกนี้ครูจะให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังก่อนซึ่งครูบอกแล้วนะครับว่าสามารถแบ่งได้5ประเภทครูได้จับฉลากแต่ละกลุ่มไว้แล้วว่าแต่ละกลุ่มจะได้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทไหนเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค้นหาข้อมูลในหนังสือเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนสรุปนะครับความรู้ลงในกระดาษบุ๊กแผ่นนี้ในแต่ละกลุ่มพร้อมตกแต่งให้สวยงามเข้าใจไหมครับนักเรียน ช่วยกันทำนะลูก เดี๋ยวนะอูเดี๋ยวคุยบอก เมื่อนักเรียนได้กระดาษบุ๊กแล้วนะครับ ให้นักเรียนช่วยกันสรุปความรู้ลงในกระดาษบุ๊กโดยนักเรียนเขียนหัวข้อที่นักเรียนจับฉลากได้นะครับ ลงบนหัวกระดาษเลยนะครับ ด้วยตัวที่ชัดเจนนะครับ ช่วยกันคนตัวหนังสือสวยก็เขียน คนที่ตัวหนังสือไม่สวยก็ตกแต่ง แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็เขียนลงในกระดาษบุ๊ก ตามหัวข้อกลุ่มอะไรนะ จะเขียนแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ลงข้างล่างก็ได้นะก็ได้ เมื่อนักเรียนทำงานกลุ่มของนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปครับครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมา present หรือว่านำเสนอผลงานของแต่ละกลุ่มที่นักเรียนได้ทำร่วมกัน โดยครูจะขอเริ่มตั้งแต่กลุ่ม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมก่อนนะครับ ขอเชิญตัวแทนของกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมออกมา present ครับ ขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมลักษณะสำคัญพุงตามร่างกาย มี รูขอบคุณค่ะ
เป็นต้น ลักษณะ
อยู่กับลักษณะของสัตว์
แต่สภาพปัญหาที่ข้าพเจ้าได้พบเจอก็คือด้วยภาระงานของคุณครูที่ไม่มีเฉพาะแต่ภาระการเรียนการสอนเพียงอย่างเดียว นะครับ มีภาระการงานอย่างอื่นที่มากมายนะครับ อย่างเช่น งานกิจกรรมต่างๆที่แทรกเข้ามา ทำให้กิจกรรมการเรียนการสอนไม่ต่อเนื่อง ประกอบกับการที่มีวันหยุดยาววันหยุดมาก นะครับทำให้กระบวนการจัดการเรียนรู้ไม่ต่อเนื่อง จากปัญหาดังกล่าวทำให้ข้าพเจ้าไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาในคลิปข้างต้นได้ จึงทำให้ข้าพเจ้าได้จัดกระบวนการเรียนการสอนแบบเร่งรัดบ้าง เช่น การเรียนการสอนแบบบรรยาย การเรียนการสอนโดยดูคลิปวิดีโอสรุปความรู้ การทดลองก็ไม่ได้ให้เรียนทดลองได้ด้วยตนเอง จะเป็นการทดลองแบบสาธิตทำให้นักเรียนไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาบทเรียนได้มากขึ้น เพราะด้วยเนื้อหาที่มาก บวกกับเวลาที่ไม่เพียงพอทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนไม่ดีขึ้น ข้าพเจ้าได้มีการวัดผลประมวลผลหลังจบกิจกรรม หลังจบหน่วยการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ซึ่งทำให้คะแนนของนักเรียนไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ ข้าพเจ้าเลยจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้โดยการใช้เกม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ข้าพเจ้าได้นำมาวิจัย และใช้นวัตกรรมในการเล่นเกม เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยใช้เกมประกอบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยตั้งเกณฑ์ของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่น้อยกว่า70%ของคะแนนเต็ม และมีจำนวนนักเรียนผ่านเกณฑ์ไม่น้อยกว่า70%
เรียนรู้ได้มากได้น้อยแค่ไหนเกมนี้จะช่วยให้เรียนรู้ได้ว่านักเรียนมีความรู้มากน้อยแค่ไหนโดยครูจะมีแผ่นป้ายคำถาม5สีด้วยกันสีเขียวสีชมพูสีส้มสีดำและสีฟ้าโดยครูจะให้แต่ละกลุ่มที่ออกมาเล่นเกมเนี่ยเลือกแผ่นป้ายคำถาม1สี นะครับแล้วนักเรียนจะต้องเลือกชื่อสัตว์ ให้ตรงกับคำถามที่นักเรียนได้เลือกไว้เข้าใจไหมครับเรียน
เข้าใจค่ะ
พร้อมหรือยัง ดีมาก
จากผลการจัดการเรียนรู้โดยการใช้เกม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สามารถสรุปได้ว่า นักเรียนมีความสนใจกระตือรือร้นมีความสนุกสนานในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ไม่เกิดความเบื่อหน่าย และมีผลต่อพัฒนาการทักษะของนักเรียน
2 3ไปแล้ว มีต่อมน้ำนมโรคผิวหนังมีขนปกคลุมตามร่างกายแสดงว่าเป็นสัตว์อะไรเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมคนแรกควายถูกไหม
ถูก
หมีถูกสุนัขถูกได้ทั้งหมดกลุ่มนี้ทั้งหมด3คะแนนปรบมือให้หน่อย
เด็กสามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้ได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องถูกบังคับจากครู นะครับ แล้วก็การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนโดยการใช้เกมทำให้ผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นนะครับ โดยมีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าเกณฑ์ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ก็คือมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่า70%และมีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์มากกว่า70%
สามารถตอบได้ว่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทไหนนักเรียนจะได้คนละ1คะแนนเพิ่มเติมไป ถ้าพร้อมแล้วเอามือจับฝาผนังไว้1 2 5แล้วอย่าเพิ่งแกะนะอย่าเพิ่งแกะเลย
สัตว์เป็น
กลุ่มอะไรนะ
ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยการใช้เกม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในครั้งนี้ สามารถนำไปต่อยอดและนำไปขยายผลต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ต่อไป
และข้าพเจ้าจะคิดค้นเกมที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้นักเรียนไม่เกิดความเบื่อหน่ายในการเรียนรู้ และเพื่อเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นในโอกาสต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพรชัยแสงแก้วชั้นม.3 ปีที่ 4วันนี้ผมได้เรียนรู้เรื่องของการจำแนกประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังครับ
มองกล้องดิ
ซึ่งเป็นข้อสรุปได้ว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยการใช้เกมทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนได้มากขึ้น การจัดการเรียนรู้โดยการใช้เกม ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน และยังสามารถทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น เข้าใจในเนื้อหาบทเรียนได้มากขึ้น และคุณครูทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในรายวิชาอื่นๆ นอกเหนือจากวิชาวิทยาศาสตร์ได้ครับ ขอบคุณครับ